ขาไก่อะครับเวลาดู And action. แม่ ครับ
สาวๆรุมล้อม
ธรรมดาครับผมคุ้นเคยเคยชิน
เคยโดนแฟนคลับรุมอย่างนี้บ้างไหมคะ
เคยบ้างครับนานๆทีปกติจะชอบแอบจะแบบไม่ค่อยแบบเดินไปไหนแล้วก็แบบลอดหน้าลอดตาไปครับเวลาเดินก็ต้องแบบ เนี่ยก็เลยจะไม่ค่อยมีคนมารุมซีนนี้เป็นซีนแบบว่าย้อนอดีต ที่สมัยก่อนธันวาแบบว่ามางานเปิดตัวหนังสือมา สัมมนามาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีกลุ่มแฟนคลับคอยตามแล้วก็จะให้เห็น ไอที่คอยแอบตามเรามาตั้งแต่แบบเด็กจนโตจนค่อยๆมาถึงปัจจุบันตามเส้นเรื่อง มันเลยทำให้แบบว่าเกิดความลึกซึ้งระหว่างไอกับธันวา เขาบอกให้ทำ <laughs>